เวลาบก.คุยเรื่องรถ ขับ 2 หรือขับ 4 ทีไรเป็นประเด็นทุกทีนะครับ คือตัวผมเนี่ยนะครับยังไงก็เชียร์รถยนต์เกี่ยวกับพวกกระบะหรือ PPV เนี่ย เป็น 4x4 อยู่เต็มตัวอยู่แล้วนะครับโพสต์ทีไรก็จะมีบอกว่าแล้วบางคนก็บอกไม่ได้ใช้จริงๆเราใช้ 4x4 บ่อยนะครับ เวลาฝนตกบนทาง ลาดยาง เงินที่มันเพิ่มกันมาสมมติเปรียบเทียบเนี่ยนะครับตอนซื้อรถเนี่ยมันอยู่ประมาณแสนกว่าบาทหรือ 200,000 บาท เวลาคุณขับทางไกลเนี่ยนะครับฝนตกพรำๆใช้ความเร็ว100หรือ120ยังไงบิดไป 4H หรือ 4 full time ถ้าเป็น Mitsubishi ก็เป็น 4 full time ยังไงมันก็มั่นคงกว่าหนึบกว่าบางคนก็บอกว่าแหมมันไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าคุณอยู่สายเหนือนะแบบผมเนี่ยเขาทั้งนั้นเลยนะครับไปนู่นไปนี่ ไปฝางไปชัยปราการไปเวียงแหงไปปายไปแม่ฮ่องสอนเชียงรายแพร่น่านพะเยา พวกนี้โค้งเขาหมด โอ้แล้วฝนตกนี่มันน่ากลัวนะครับฝนตกมันน่ากลัวมันน่ากลัวไงครับ เข้าโค้ง นะครับถ้ามันหลุดเนี่ยมันม้วนเลยแล้วโอกาสที่จะแก้ลำเนี่ยยากมากแต่ถ้าชีวิตในเมืองนะครับอยู่แต่ในกรุงเทพ หรือว่าอยู่ในเมืองไม่คิดว่าจะต้องใช้คุณสมบัติอะไรมากมายขนาดนี้4x2 ก็พอแต่ผมกำลังจะบอกว่า เงินมันเพิ่มอีกประมาณแค่แสน นะครับบางรุ่นนี่ ปรับมาในแค่แสนบาทเองนะครับอย่างสมมุติว่า Prerunner ตัวท็อป กับ 4x4 ตัวท็อปโอ้โหมันต่างกันแสนนิดๆเองนะครับเสียดายเงิน นะเสียดายเงินวันไหนที่เดินทางไปยังอุทยาน วันนี้อยากจะเข้าทุ่งแสลงหลวงหนองแม่นา เห็นรถโฟร์วินก็เข้าไปรถเก๋งหมดสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ก็ชะเง้อคิดว่าตัวเองเป็นรถทรงกระบะทรงปิกอัพทรง PPV ไปลุยได้แต่งซะโหดเลยนะครับไปเจอหญ้าแตนๆไปไม่เป็นเลยครับนะไปไม่เป็นไปต่อไม่ได้เนินนิดหน่อยจอดคาที่ไปไม่ได้ บางทีไม่ต้องอะไรครับจอดแค่สนามหญ้านี่ออกตัวยังไม่ได้เลยนะครับ แล้วพอหน้าท่องเที่ยวคือมันจะหลงภาพไงอย่างเช่นไปสันปะเกียะเนี่ยรถผมไปได้ไหม เชื่อผมเลยครับถ้าออก 4x2 เมื่อไหร่ทั้งชีวิตจะต้องไปถามตามเพจต่างๆตามนู่นตามนี้รถผมไปได้ไหมรถผมไปได้ไหมรถผมไปได้ไหมถามชาติหนึ่งก็ไม่จบนะครับเพราะอะไรเพราะตอนซื้อตัดสินใจไปซื้อ 4x2 แล้ว พอมาถึง 4x4 วันนี้พาครอบครัวเที่ยวไหมอยากไปอีกนิดนึงอยากจะไปตรงนั้นอยากจะไปตรงนี้นะ บางที 4x2 เนี่ยนะครับทางปูนก็ยังขึ้นไม่ได้เลยถ้าฝนตกนะครับทางปูนแล้วมีฝนตกก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้คือขับแล้วมันก็ล้อฟรีอยู่กับที่ นะครับโค้ง พับผ้ามีฝนตกนะครับมีรถสวน แล้วมีรถคาเนินแล้วเราต้องเดินจากจุดหยุดนิ่งบางที 4x2 ก็ไปไม่เป็นเลย นะครับไปไม่เป็นเลย ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณงบประมาณถึง ตัดสินใจซื้อไปเลยครับ 4x4 อย่าไปซื้อครับ 4x2 บั้นปลายในชีวิตนะฮะผมผ่านมาหมดละนะครับไม่ว่าเป็นจะกระบะ 4x2 นะครับ ยกสูงไม่ยกสูงพอผมผ่านมาหมดนี่ผมก็จะไม่กลับไปเลยนะครับยกเว้นรถเก๋งที่บ้านแค่นั้นนะรถเก๋งที่บ้านก็มีหน้าที่ก็รถเก๋งก็ใช้งานแบบรถเก๋ง นะบางคนบอกว่า วันนั้นผมโพสต์ภาพเวียงแหง ยังมีคนมาถามอีก 4x2 ไปได้ไหมแล้วจะถามทำไม 4x2 ไปได้ไหมนะครับ มันไม่มีใครอยากเอา 4x2 ไปป่าคันเดียวหรอกนะครับมันเป็นภาระ นะถ้าไปคนเดียวไม่เป็นภาระใครครับภาระนู่นนะคุณต้องเดินเท้ามาหาความช่วยเหลือเองพอมันขึ้นเนินฝนตกก็ไปไม่ได้แล้วนะครับไปแล้วมันจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมจิตใจมันจะโอ้ยจะรอดไหมเปล่าว่าหรือเปล่าว่านะครับเขากระโจมจะไปนี่ไอ้อะไรนะห้วยข้อหมูจะไปได้หรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยสมรภูมิง่ายๆก็ยังต้องคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกท้ายสุดก็ พอเวลามันเปลี่ยนจากคิดที่ว่าขับ 4x2 แล้วไม่มีอะไร คิดว่าจะไม่ไปไหนจาก city ในเมืองหรือว่า ภาพรวมทั่วๆไปที่เกี่ยววิ่งขับไปขับมา ก็ตัดสินใจออกแต่พอถึงเวลาปุ๊บโอ้ยกระแสแคมปิ้งมานะกระแสแคมปิ้งมาเอาวะไปด้วยกันวะยอมไปใส่ยางไว้ถึงขั้นบางคน 4x2 ใส่ยาง mud terrain เลยนะใส่ mud terrain เลยนะโอ้โหทรงนี่ยังดุเลยบางที mud terrain ออกตัวบนหญ้าตอนเช้าไปไม่เป็นเลยครับ นะคนก็งงอะไรวะเกาหัวงิกงิก 4x4 ถ้ามันไปไม่เป็นอ๋อจริง 4x2 นะครับ ท้ายสุดก็เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าคุณซื้อ 4x2 เมื่อไหร่นะครับคุณก็ต้องป้วนเปี้ยนอยู่กับยาง highway terrain พอแล้วถ้าคุณเริ่มไปยาง AT แล้วคุณเริ่มที่จะไปยาง mud คุณหลงประเด็นละคุณเริ่มหลงประเด็นละแล้วก็อีกหน่อยก็ ลำบากนะครับลำบากผมจึงแนะนำว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณ นะครับมันอาจจะยาวไปถึง10ปี15ปี20ปี แล้วก็ คุณอาจจะไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อรถอีกแล้วถ้าเป็นรถบั้นปลายในชีวิตเนี่ยวัยเกษียณเนี่ยนะครับ ผมก็พูดเสมอๆว่าคุณซื้อ นะ 4x4 นะครับ 4x4 เพราะถ้าคุณตัดสินใจไปซื้อ 4x2 เมื่อไหร่นี่ คุณจะต้องมาพูดกับตัวเองว่ารู้งี้รู้งี้ นะครับส่วนประเภท all wheel drive มันก็ไปได้ไปในทางที่เหมาะสม all wheel drive ก็เหมือนกันนะครับมันไม่ได้สร้างมาเป็น off road จ๋า นะครับมันก็สร้างมาเพื่อจะเป็น all wheel drive คือวิ่งทางเรียบเป็นหลัก วิ่งทางเรียบเป็นหลัก แต่มันก็สามารถไปได้เพราะช่วงล่างมันสูงพอ นะครับอย่างเช่น all wheel drive Subaru ที่เขาก็มีภาพลักษณ์เขามี X mode นะครับ เหมือนกับแบ่งกำลัง 50-50 บางรุ่นก็ไม่สามารถที่จะไปป่าได้นะครับที่ในทางธุรกันดารมากนะครับ ก็ คุณก็ดูแล้วกันนะครับรถคันสุดท้ายในชีวิตเนี่ย ถ้าคนมีงบจำกัดเนี่ยอาจจะต้องเลือกเยอะ ส่วนใหญ่ผมก็ฟันธงนะครับ ไม่กระบะ 4x4 ก็รถ PPV 4x4 ประมาณนี้ ลองตัดสินใจดูครับ 60 แล้วคุณถ้างบคุณไม่ถึงนี่คุณก็มีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางแค่นั้นแหละนะครับ มันไม่เหมือนคนที่งบถึงเงินเหลือ โอ้เลือกพลาดไปแล้วฉันซื้อใหม่คันหนึ่ง นะฉันซื้อใหม่คันหนึ่งประมาณนี้ อ่ะโอเคครับ คุยไปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
อีกนิดนึงเดี๋ยวท่านจะไม่เห็นภาพนะครับ อย่าง 4x4 เนี่ยฝนตกบิด 4 High บิด 4 Full เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ คาราวานในต่างประเทศเนี่ย สมมุติว่าคุณไปประเทศจีน นะครับ บนทางด่วนจีนฝนตก โอ้โห โค้งเยอะ โค้งยาว โค้งไกล ยังไง 4x4 ก็มั่นคงกว่า 4x2 ครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z.